เขาเดินคนเดียวอยู่บนยอดเขาแอล วาดลวดลายขนาดมหึมาและซับซ้อนบนหิมะ ดูราวกับเป็นวงลึกลับจากต่างดาวที่ทิ้งไว้บนพื้นหิมะ นักเล่นสกีที่นั่งกระเช้าผ่านไป ต่างก็ตกตะลึงกับภาพตรงหน้า ไซมอนเบคศิลปินวัยกว่า หกสิบ ปี ยังคงยืนหยัดสร้างงานศิลปะบนผืนโลกด้วยสองเท้าของตัวเอง ลวดลายเหล่านี้บางครั้งกินพื้นที่กว่าหมื่นตารางเมตร และทั้งหมดนี้เกิดจากฝีเท้าของเขาก้าวไปทีละก้าว ทุกปีเมื่อหิมะตก เขาจะเดินทางมายังเทือกเขาแอล โดยมีเพียงเข็มทิศและรองเท้าบูทหิมะเป็นอุปกรณ์หลัก เขาใช้ธรรมชาติเป็นผืนผ้าใบ เดินวันละกว่า สิบ ชั่วโมง เป็นระยะทางกว่า สี่สิบ กิโลเมตร เพื่อสร้างลวดลายที่งดงามน่าทึ่ง ไซมอนเบคเดิมเคยเป็นวิศวกรที่จบจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด แต่มีใจรักการปีนเขา วันหนึ่งเขาบังเอิญเห็นรอยเท้ารูปหัวใจที่เขาเดินบนหิมะ และรู้สึกตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง เมื่ออายุได้กว่า สี่สิบ ปี เขาตัดสินใจลาออกจากงาน และอุทิศตนเพื่อการสร้างสรรค์ศิลปะ ท่ามกลางภูเขาและมหาสมุทร แม้เขายังมีใจอยากท้าทายยอดเขาที่สูงยิ่งขึ้น แต่ก็รู้ดีว่าเมื่ออายุเพิ่มขึ้น การสร้างผลงานท่ามกลางธรรมชาติอันโหดร้ายเช่นนี้ จะยิ่งลำบากขึ้นเรื่อยๆ งานศิลปะของเขาซึ่งมีชีวิตอยู่เพียงชั่วครู่ในธรรมชาติ เหมือนกับการแข่งขันกับเวลา เมื่อใช้เท้าของตนเองวัดทุกก้าวบนผืนแผ่นดิน ดอกไม้ที่งดงามที่สุดก็จะผลิบานขึ้นณที่ตรงนั้น นี่คืออาร์ตลุกพาคุณมองศิลปะด้วยหัวใจ